ครับ ครั้งนี้เราจะมาทำชิ้นงานชิ้นที่สี่กันนะครับ เป็นชิ้นส่วนของข้อหมุนเบาะนะครับ เหมือนเคยครับ เลือก plane ที่เราต้องการวาดก่อน ชิ้นนี้เราต้องการวาดจากทางด้านหน้านะครับ ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมจาก center นะครับ ออกมาเป็นระยะทางค่าหนึ่งนะครับ จากนั้นก็วาดวงกลมภายในครับร่วมศูนย์เดียวกันนะครับ แล้วจึงค่อยมากำหนดขนาดทีหลัง ให้วงกลมมีขนาด แปด มิล ส่วนสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาดด้านละ สิบ มิล อืม เมื่อเป็น fully defined แล้ว เราก็มาทำการ extrude ชิ้นงาน ดึงชิ้นงานออกมาเป็นระยะทาง ยี่สิบ มิล ตกลง จากนั้นเราก็มาเพิ่มรายละเอียดที่ plane ด้านขวานะครับ เหมือนเคยนะครับ ต้องเลือก plane ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่ด้านนี้กัน เนื่องจากชิ้นงานเราเป็นชิ้นงานสมมาตรนะครับ เราจึงใช้เส้น center line ได้นะครับ อืม จากนั้นก็วาดวงกลมนะครับที่ปลายเส้นศูนย์กลาง อ่า แล้วก็วงกลมอีกวงหนึ่งนะครับ ซ้อนกัน จากนั้นก็ลากเส้นตรงสัมผัสขอบของวงกลมนะครับ ไปชนกับผิวของชิ้นงาน เช่นเดียวกันนะครับ อีกด้านหนึ่ง จากนั้นก็กำหนดขนาดนะครับ ให้วงกลมภายในมีเส้นผ่านศูนย์กลาง แปด มิล ภายนอก สิบสี่ มิล เส้นศูนย์กลางห่างออกมาจากผิวชิ้นงาน เจ็ด มิล เจ็ดจุดห้า มิลนะครับ ส่วนเส้นศูนย์กลางนี้ห่างมาจากผิวชิ้นงาน สิบ มิลนะครับ คือเข้ากึ่งกลางของชิ้นงานพอดีนะครับ จากนั้นเราก็มาตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ power trim นะครับ ซึ่งมันไวกว่า โดยการคลิกค้างไว้ และลากผ่านเส้นที่เราต้องการตัด อ่า เรียบร้อยครับ เมื่อเป็น fully defined เราก็ทำการดึงอีกครั้งหนึ่ง อ่า ดึงเป็นระยะทาง สาม มิลนะครับ ในทิศทางกลับกัน จากนั้นเราก็เลือกพื้นที่นะครับ เลือก contour ที่เราต้องการดึง เป็นส่วนนี้ พื้นที่ปิด อ่า เรียบร้อย จากนั้นก็ขั้นตอนสุดท้ายทำการลบคม ในที่นี้เราจะลบคมสามรัศมีขนาดสาม สามมิลนะครับที่บริเวณส่วนล่างของชิ้นงานครับและ หนึ่งมิลบริเวณส่วนบนของชิ้นงานนะครับคลิกเป็นหน้าเลยครับ ต้องการทั้งหน้าเอาส่วนนี้ออกไปอ่ะเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ทำการบันทึก เป็นชิ้นงานชิ้นที่สี่นะครับ ชื่อชิ้นงานคือ ข้อหมุนเบาะเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ